Okay, let's go.
ค่ะพี่วูดดี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ออกเครื่องดื่ม WandOland of Love ร่วมกับ OhJuice
ภูมิใจ ตื่นเต้น ดีใจมันทุกความรู้สึก ที่มันคือสะสมความสุขมาหลาย ๆ มวลมาก แล้วก็เห็นว่าความรักที่มันเกิดขึ้นนะมันมันออกมาความรักสามารถดื่มได้แล้วนั่นคือความรู้สึกที่ที่มีในวันนี้แล้วก็ตื้นตันใจว่าคุยกับ คุณเบนแล้วก็ทีมโอ โอจูสเมื่อสักครู่ว่าเออกว่าจะมีวันนี้นี่คือเราคุยกันมาเยอะมากครับจำได้ว่าวันแรกที่เขาคุยว่าเฮ้ยเรามาทำ Pride Edition กันไหมแล้วก็บอกว่าเออเราเพิ่งแต่งงาน เรามันจะแต่งงานแล้วจะเป็น Wonderland ดีไหมแล้วก็ เราก็กลายเป็นเนี่ยครับก็ WandOland of Love Pride Edition
ปรบมือค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่วูดดี้ทางทีมงาน OhJuice เองก็รู้สึกตื้นตันใจมากจริงๆค่ะพี่วูดดี้งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเชิญพี่วูดดี้ทางนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ฟัง
ทุกคนแล้วกันเพราะจริงๆแล้วเขาก็จะมาดูเฉยๆว่าที่รักครับ you you มายืน I didn't know I'm gonna be here alone เพราะว่า I ไม่ได้เห็นชื่อเขา you มายืนเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมที่รัก Thank you ขอบคุณมากโอ๊ต ขอบคุณที่แฟนผมหน่อยนะครับ I need your support. You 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 รู้ใช่ไหมที่บ้านเวลาทำอะไรไปนี่คือครั้งแรกของไออ่ะไออยากได้คำชม เป็นกำลังใจให้นะ ค่ะ รู้สึกว่า โอเคมา อันดับแรกครับ มันจะมีหลากหลายสีนะ มีทั้งหมดสี่ตัว coconut cream นะครับหนึ่งช้อนเต็ม เลยนะครับ ในคลิปที่เขาเตรียมให้เราดูวิธีการทำวิธีการกันบ้าง ถ้าพี่เดี๋ยวบอกพี่ด้วยนะคะเออ ก็พูดตรงๆว่านี่คือครั้งแรกที่ได้มาปั่น กับโอจูสที่นี่ เยี่ยม ทำเดี๋ยวไว้มาทำที่บ้าน ม่วงเป็นตัวโอ เราต้องบอกดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไร Blue Magic Coconut Cream แล้วพี่ไทยาก็อันนี้ครับนี่นะปึ๊บใช่ไหมครับได้เลยโอเคต่อมาครับ สีเข้ากับเสื้อมากมีอะไรบ้างคะอันนี้ที่จำไม่ได้พี่ไทยากับวอลนัทไฟวอลนัท coconut coconut cream ปึ๊บสีฟ้าครับโยเกิร์ตโยเกิร์ต Blue Magic Organic White chocolate spirulina. Lemon sauce Oh juice หอมนะอันนี้ รักนะครับฝาก ยังไงอ่ะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเวลาเรามาร้านโอ้ยเราทำยังไงกันเนี่ยได้ไหมฮะได้สิได้สิได้สิอ่าต่อ Lemon sauce lemon sauce ด้านบนนะครับประมาณนี้ปึ๊บหยอดลงไปตรงกลางนะครับช้อนหนึ่งนะครับ like this นะนี่พี่โอ๊ตชอบมากตัว lemon sauce ครับเราให้น้องนั่งทางนี้ก่อนใช่ไหมครับที่รักวันหลังอยู่มาแล้วอยู่มาขอปั่นก็ได้นะ Brain booster นะครับ Did you know they put brain booster? ไอ้นี่คือชีบอกว่าชีเขาใส่ไปด้วยแล้วเราไม่ทราบก็เป็นการ boost brain ได้เพราะตอนที่ที่เราดื่มเราที่จะไปชุดเสร็จปุ๊บนี่กี่ช้อนนะครับสองช้อนนะครับโอเคของเหลวมาแล้วครับนมอัลมอนด์นะครับพี่เตรียมหมดทั้งขวดเลยนะครับอืมโอเคครับน้ำแอปเปิ้ลครับขอบคุณนะครับที่รักกำลังใจเพราะตอนแรกไอเข้าใจว่าไอจะทำกับพี่เบนเป็นแบบไม่เข้ามานะคุณเบนตอนแรกเรานึกว่าจะปั่นด้วยกันนะแต่ยูให้ไอปั่นคนเดียวเราก็เลยต้องให้แฟนเข้ามา ไม่ได้มาในสคริปต์ไม่ได้มาเดี๋ยวต่อต่อนี่คือ น้ำมะพร้าว ทุกอย่างที่เราอยากได้อยู่ในอยู่ในอยู่ในแก้วเดียว almond butter ปั๊บ ชีแชร์ว่า พวก superfruits เป็นเยอะที่สุดเท่าที่โอ จูสเคยใส่มาที่เป็น king มีพวก Blue Magic Spirulina ผลไม้เยอะมาก มีอะไรบ้างนะคะ กล้วยเนี่ยนะครับ มะม่วง ใช่ โอจูส แล้วก็ มังคุดนะทุกวัน ครั้งแรกเหรอครับนี่ ครั้งแรกที่โอจูสมีมังคุดแล้วตอนนี้มังคุดเนี่ยกำลังมาแรงมากนะครับ โอเค โอเค
นี่เขามีเครื่องปั่นแบบนี้ด้วยเหรอ ของพี่แม่งโบราณว่ะไม่ทันสมัยแบบเขาเลยว่ะ
กี่นาที
อ๋อเหรอ อันนั้นเราสั่งที่บ้านสั่งได้ที่เป็น
ได้ไง
ตอนนี้จะซื้อปิ้งย่างละต้องลอง
ประมาณกี่วินาที
เออ จริงๆแล้วพี่ก็ซื้อปิ้งย่างกินอย่างเดียว อย่ากินเยอะเลยนะ
เทเบส
ราคาแม่งเลยอ่ะ
เอาไป คิดว่าเราไม่สามารถมาเป็นพนักงานที่นี่ได้แล้วเพราะว่าต้องไปฝึกก่อน และทุกและทุกสาขาเขาก็รู้วิธีการทำ โอ้ใช่ไหมครับ โอเคครับ
สวยน่ารัก
สตรอเบอรี่และโยเกิร์ตสตรอเบอรี่อ๋อโอเค ลงไปในนี้เหรอฮะ เอาแล้วปั่นใหม่ ยังไม่จบ base ตอนแรกที่เราคุยกันเนี้ยเราเอาตัวสตรอเบอรี่เป็นตัวนำก่อน ในตอนแรกที่เราคุยกัน แน่นอน กี่ช้อนนะครับ สองช้อนโยเกิร์ต เพราะว่าวูดดี้ชอบสตรอเบอรี่ชอบ bananas แล้วก็มี coconut ที่ที่แนะนำเข้ามาก็แครนเบอรี่ พอจะรู้ใช่ไหมครับว่าที่บ้านใครเป็นคน มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ที่เราทำกันมาอยู่นึกถึงรสไหนที่อยู่ชอบ หมายถึงว่า ingredients strawberry strawberry ตอนที่ส่งเมนูไปให้อะครับ คือเราเราชอบทานสตรอเบอรี่กันมาก ก็เลยเอาสตรอเบอรี่เป็นตัวนำ
ใช่เห็นใน feedback อยู่ก็เลยแบบว่า add สตรอเบอรี่ add แครนเบอรี่ไป แต่ก็
อ้าวจะเทแล้ว ต้อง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 เอนนิดหนึ่ง โอ้ช้าช้า เรามันสายไวไง ชีวิตเราก็มีคู่ชีวิตที่ เขามีในสิ่งที่พี่ขาด คือความ ความพอดี ว้าว อยากให้ทุกคนเห็นข้างหลังนะครับว่าของวูดดี้ก็เป็นแบบหนึ่งของเราเป็นแบบหนึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้นะเป็น layer เพราะว่ารักเรามีคอนเซ็ปต์ที่หลายหลาย layer ปั๊บเสร็จปั๊บ วางสตรอเบอรี่ให้ช่วย นะครับ You should do yours. Thank you. อะไรนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับวันนั้นแหละนะครับ เสียงไหมครับ ก็อยากจะ ภูมิใจมากเพราะว่า ไม่เคยปั่นเองที่บ้านอย่างนี้ แล้วคิดว่าก็จะไม่ปั่นเองก็จะมาสั่งให้ช่วย ตั้งแต่
จริงๆแบบ รู้สึกอะไรผมทุกคนเลยว่า
ที่ว้าวคือ เยอะ เอาหลอดหรือไม่เอาหลอดครับเอาหลอดเลยครับเดี๋ยวจะโชว์วิธีดูดของผม ว่าผมวิธีดูดของผมกับโอ๊ตต่างกัน ได้ครับ ต้องนับไหมครับ
ดูแล
หนึ่ง หนึ่งนับให้พี่หน่อยค่ะ Wonderland of Love อยากขอสาธิตวิธีดูด เพราะว่าบางคนเนี่ยยูดูดยังไงนะจากบนไปล่างใช่ไหม
ดูจากล่างไปบน
ยูดูดเนี่ย
เพราะว่า คุยกับน้องว่าเออจริงๆอ่ะเราค่อยๆดูดไปทีละรสทีละชั้นแล้วเราเหมือนจะได้ ห้า drink ในหนึ่งดื่มเพราะมันได้หลายรสชาติมาก
ช่วยดูดจากข้างล่างก่อนดูยกแก้วยกแก้ว ก็จะได้ layer ที่หนึ่งที่มีทั้ง coconut cream อย่างเต็มที่ แล้วก็ขึ้นมาที่เลมอน แล้วมาที่ step ต่อไปเรื่อยๆ
มันจะชัดมากเลย เรียกว่า coconut ทั้งรส lemon curd ได้ทั้งสตรอเบอรี่เลย
ส่วนของผมเวลาดูด ของโอชูสด้วยความที่มันมีหลาย layer ใช่ไหมครับ ผมก็ดูดแบบนี้ เพราะว่าอยากอยากให้หลายรสชาติพร้อมกันในเวลาเดียวกัน แล้วไม่อยากไม่อยากผสมให้มันแตกสีไง เราก็เลยต้องดูดขึ้นลงก็แล้วแต่ความสะดวกของการดูดผมอาจจะว่า เหนื่อยมือหน่อยแต่ว่าอร่อย
อันนี้แนะนำให้ทำตามด้วยใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนก็อยากรู้ว่าคนอื่นดื่มดื่มดูดกันยังไงเหมือนกันเพราะบางคนพอเราไปคุยกับทีมงานต่างคนก็ดูดไม่เหมือนกัน
บางคนก็คน เข้ากันไม่ครบ
เบนเวลาเราดูดเราดูดอย่างนี้
มันจะไม่สวยครับ layer จะผสม
ว่าถ้า layer ผสมมันก็สวยแต่ขององค์ที่เขาดูดจากข้างล่างมาเรื่อยๆทีละรส
อันนี้น่ากินกว่า
เรียบร้อยครับ ขอบคุณนะครับ
เปิดตัวพี่วูดดี้ในการมา collab อันนี้คือแบบทำไมถึงเราไม่เลยสำหรับวงเรา
ไปก่อนเลย ก็จริงๆเราเห็นพี่วูดดี้อะครับต่อสู้ในเกี่ยวกับเรื่องอ่าเรียกว่าเรื่อง ความรัก มามาสักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า จุดเริ่มต้นในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ทั้งเรื่อง power ที่จะทำให้เราแบบมีในมีความคิดมี passion ที่อยากจะทำอะไรเนี่ยอย่างของผมเนี่ยปลูกผักเพราะรักแม่ ก็เริ่มมาจากความรักที่มีเรามีให้กับแม่แล้วก็คนในครอบครัว เช่นเดียวกันครับเราก็เห็นเล็งเห็นว่าสิ่งที่พี่วูดดี้ต่อสู้มาอย่างยาวนานเนี่ยมันเป็นพลังที่จะส่งต่อให้กับทุกคนได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มีโอกาสคุยกับพี่วูดดี้ว่าเอ้ยเราอยากจะทำอะไรแล้วประจวบเหมาะกับเห็นพี่วูดดี้สัมภาษณ์ลงนิตยสารด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณพี่วูดดี้กับพี่โอ๊ตมากๆที่ support โอโอจูสในวันนี้ครับ
ครับ ยินดีครับ ดีใจมากครับ
พี่กับพี่โอ๊ตเป็นไงบ้างคะกับการที่แบบว่าได้มา collab กับ
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกัน รู้จักกันมานาน
ใช่
มาก ได้เรียนด้วยกัน ได้เป็นเพื่อนกัน แต่ตั้งแต่วันที่รู้จักเขาตั้งแต่วันที่เราเครื่องบินลงเชียงใหม่ แล้วเข้าไปนั่งร้านโอกระจู แล้วก็ใครเป็นเจ้าของร้านนี้เนี่ย คิดได้ยังไงเนี่ยสลัดเราเราใส่ healthy แล้วพอเดินทางมาเรื่อยๆหลายก็เป็นสิบปีอะฮะพอมาถึงวันนี้ก็ ก็ภาคภูมิใจที่เขามีโอจูสแล้วแล้วอยากจะเล่าว่ามันเริ่มต้นจากการที่แม่ชมนะครับทำรายการกับเราก็คือรายการ On the Way with ชมที่รายการไลฟ์ดอทนะครับแล้วก็นั่งคุยกันเรื่องของสมูทตี้ว่าเออเราเป็นสายสมูทตี้เนาะเมืองไทยน่าจะมีสมูทตี้ดีๆบ้าง แล้วสุดท้ายวันหนึ่งแม่ชมก็มา collab กับทางโอจูสนะครับแล้วเราก็เป็นแฟนของโอจูสอยู่แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่เปิดคุณอาจจะไม่ทราบ ผมมาให้ทีมงานมาเข้าคิวเพราะผมถ่ายรายการแล้วผมอยากดื่มรสแรกเลย
โอ้โห
ที่เป็นตัว blue อ่ะ
ครับ
ชื่อ
Ocean and Lake
เอ่อ Ocean ก็เลยเป็น เอฟ ซี ของ โอ Juice แล้ววันหนึ่งก็เจอกับทางทีม โอ Juice นะครับ แล้วก็คุยกันว่าช่วงเดือน June นะครับเพราะช่วงนั้นแต่งงานพอดีว่าเรามาทำเป็น Pride Edition ไหม ก็บอกว่าน่าสนใจ ก็เลยกลายเป็นว่า สอง เดือนที่ผ่านมาครับ ส่งงานกันไปมา และทำให้ผมอะหลังแต่งงานคือ มีเรื่องที่เป็นงานแรกหลังแต่งงานงานหมายถึงว่าได้ collab กับแฟน เพราะว่าพอเราแต่งงานกันเสร็จปั๊บเราก็เพิ่งมารู้ว่ามีบางอย่างที่เขาชอบ ไม่บางอย่างที่เราชอบ แล้วเรามาเจอกันตรงกลางยังไง ก็เลยเป็น collaboration มากกว่าแค่เป็นเอารสหนึ่งเป็นการตลาดแล้วก็ออกมาเป็นสินค้าไม่ใช่เลยครับแล้วแล้วทุกคนก็ตกลงกันว่าเฮ้ยมัน มันมาจากเรื่องความรักของเราสองคน ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นตัวแทนของความรักของหลายๆคนก็ ก็เป็นโปรเจกต์ที่รู้สึกรักมาก รักมากก็ต้องขอบคุณนะครับทางโอจูสด้วยที่ที่ทาบทามที่นำเสนอแล้วก็ collab กันได้อย่างดีเยี่ยมมาก
ในตรงนี้คือจะมีตลอดทั้งเดือนนี้เลยใช่ไหมคะหรือแบบยาวไปเรื่อยๆเลย
เอออันนี้ไม่เดี๋ยวน่าจะมีตลอดนะครับ
เท่าที่เข้าใจก็คือเหมือนกับแค่ช่วงนี้เพราะว่าประจวบเหมาะกับ
ใช่
Pride พอดีนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็รายได้รายได้ส่วนหนึ่งเราก็คุยพี่ก็ปรึกษาพี่วูดดี้ก็อยากจะรายได้ส่วนหนึ่งเราก็มอบให้กับมูลนิธิใช่ชื่อว่า
แต่ใน ครับ มูลนิธินะครับ เพื่อรักครับ
มูลนิธิเพื่อรัก
ใช่ครับ
เป็นมูลนิธิที่แบบว่าเขาเรียกอะไรส่งเสริมด้านไหนบ้าง
เขาจะถามเขาจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับส่งเสริมเรื่องของกลุ่ม แอล จี บี ที ที่ที่ที่ค่อนข้างจะต้องการความเข้าใจการสนับสนุนโดยเฉพาะเรื่องของอวัยวะมวลต่างๆ ซึ่งสามารถไปเสริมได้เพิ่มเติมนะครับ แต่เราเห็น cause ของเขาว่าแต่เขาตั้งใจทำมาก แล้วก็จะเหมาะกับช่วง Pride Month ด้วย คือมันมันลงตัวหมดเลยครับ ในเดือนนี้เดือน Pride สมรสเท่าเทียมผ่านตั้งแต่ต้นปีนะครับ แล้วเราคิดว่ามูลนิธิไหนที่เราสามารถ support ได้ ก็รายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะมอบให้ เท่าที่คุยกับคุณเบนนะครับก็คือตัวนี้ก็เป็นช่วง
ครับ
limited เป็นช่วงนี้ครับแล้วผมว่าเหมือนกับทุกอย่างในโลกครับถ้าดื่มแล้วมันสร้างความสุขแล้วทุกคน enjoy ทุกคนชอบผมก็เชื่อว่ามันก็มันก็จะไปตามกระบวนการของมันนะครับไม่ได้ไม่ได้คุยกันด้วยว่ามันจะต้องจบเมื่อไหร่เลยยังไม่รู้เลยว่ายังไง
<laughs> เออใช่ยังไม่รู้เลย
อาจจะต้องถามฝ่ายฝ่ายฝ่าย operation ของเขาแต่แต่งานผมงานผมจบแล้วผมมีหน้าที่แค่สั่งดื่มอย่างเดียวตอนนี้
ทีมงานใช่ โอ้โห
ความพิเศษของเมนูนี้ล่ะคะดูดีวิวมันเป็นยังไงบ้างคะความพิเศษของเมนู
จริงๆก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นก็เหมือนเหมือนที่พี่วูดดี้บอกครับเรามีแบบ test แล้วก็ส่งไปชิมไปไปกับ feedback ไปมาหลายรอบจนกว่าจะออกมาเป็นตัวนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในนี้ก็มีทั้งมังคุดมีทั้งแบบแอปเปิลแล้วก็ตัว coconut cream หรือนมอัลมอนด์ต่างๆก็คือด้วยความที่คอนเซ็ปต์ของ OhJuice หรือแม้กระทั่งตัวโอกระจูทั้งหมดภายใต้บริษัทเราเนี่ยก็เป็นเรื่องของ healthy tasty variety อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย raw material ต่างๆที่เราใช้นะครับก็เราอยากจะใช้ตัววัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็แน่นอนคอนเซ็ปต์เราก็คือ no hack เราไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่มลงไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวานต่างๆก็จะมาจากตัว raw material ที่เราใส่ไปด้วยนั่นแหละใช่
ขอต่อยอดเลยนะครับเพราะตอนที่คุยกันก็คือ อร่อยต้องมาก่อน สองก็คือว่ากินแล้วอ่ะไม่พัง เนาะสามก็คือว่า กินแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันได้ประโยชน์ดีกว่าก็เป็นโจทย์ที่มานอกเหนือจากเรื่องของการตกแต่งและเป็นสีสันจะบอกว่าที่เห็นว่าเป็นสายรุ้งก็เหมือนเหมือนรุ้งนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวสัญลักษณ์ของ superfood ที่ใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นมังคุดซึ่งเด่นมากและเป็นครั้งแรกที่โอจูใส่ตอนแรกก็จะเริ่มจากแบบเราชอบสตรอเบอรี่อ่ะผมก็โอ๊ตนะเอาสตรอเบอรี่ก่อนเพื่อการทานสตรอเบอรี่แล้วอะไรอีกอะ you แบบเออ I ชอบแบบโยเกิร์ตด้วยโอเคโยเกิร์ตแล้วมีอะไรอีกแล้วเราก็เติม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  ผมชอบสามสี่รสโอ๊ตก็ชอบสามสี่รสก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วทางโอจูสก็ก็ feedback กลับมาเอ๊ะแล้วเรื่องของสไปรูลีน่าล่ะแล้วก็เอ๊ะเราก็ชอบ coconut
ครับ
ความท้าทายคือมันเยอะมากมันจะทำให้มันอร่อยใช่ไหมมันหรือมันเยอะเกินไปไหมอะไรเงี้ยมันใส่จนแบบไม่อร่อย กลับไปกลับมาก็คือหนึ่งคุณภาพต้องดีอร่อยแล้วมันสามมันครบถ้วนและ feel good ต้องใช้คำนี้แล้วพอออกมาเป็นตัวนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ชิมนะครับเพราะว่ามันมีทุกองค์ประกอบที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ แล้วมันแล้วมันแล้วมันคละกันได้ลงตัวมันคือมันคือความต่างที่ลงตัว อย่างเช่นแก้วครับถ้าถ้าถ้าดูดีๆครับ ฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นฝั่งที่ผมชอบด้วย layer เพราะว่ารักของเรามันมันซับซ้อนมาก ในอีกด้านที่มันเป็นสีตอนที่ส่งไปในไลน์กรุ๊ปมาทาง โอชิสครับก็ถามว่าตกลงคุณชอบมันไหน ผมชอบแบบหนึ่ง โอชอบแบบหนึ่งแล้วเราก็ส่งกลับไปแล้วพูดบอกว่า เออให้เขาตัดสินใจแล้วกันเชื่อไหมฮะแก้วที่ออกมาพอผมเห็นเป็นสีรุ้งอ่ะ ผมก็ดีใจกับกับการที่เออโอจูสเลือกของโอ๊ตนะแต่พอพลิกไปอีกด้านหนึ่งอ่ะเอ้า มันคือแบบที่เราชอบ
เราสองคนพูดจริง
ใช่ มันก็เลยแบบ มันมันแบบมันลงตัวเออมันมันมีหลายอย่างที่เขาสะท้อนกลับมาให้เราเห็นเกี่ยวกับความรักของเราด้วยแล้วแต่ว่าไม่ใช่ของผมกับโอ๊ตละตอนนี้มันเป็นมันเป็นทางเลือกให้กับทุกๆคนอยากให้อยากให้ลองชิมดูอยากอยากให้
ใช่
feedback หน่อยว่าคุณรู้สึกยังไงกับตัวนี้ที่เราร่วม create กันนะครับ
เหมือนเป็นเมนูที่เติมเต็ม
เป็นเป็นเมนูที่ผมชอบมากอะแล้วเราไม่คิดว่ามันจะมีเมนูนี้ได้จริง ๆ มันเหมือนเป็นฝันว่าเราอยากจะใส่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  แล้วเราก็ไม่ใช่ expert เรื่องสมูทตี้ปั่นเองที่บ้านก็ไม่ได้ปั่น แต่พอเราคุยเรื่องส่วนผสมก็ก็ภาคภูมิใจนะครับเพราะว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งว่าถ้าเราอยากจะได้ทุกอย่างที่เราชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง energy พลังงานสารอาหารดี สีสันดีแล้วก็อร่อยสตรอเบอรี่กล้วย coconut ต้องมีนะต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่
ก็ถือว่าเมนูนี้คือครบทุกอย่างที่เราต้องการจริง
ครับ ใช่ แล้วก็คิดในใจว่าในเมื่อทีมงานเขาปั่นเป็นแล้วอะฮะถ้าถ้ารุ่น WandOland ก็ต้องถามว่า WandOland แล้ว Love เนี่ยบางคนไม่ทราบคือ W ก็คือ Woody ใช่ไหมฮะแล้วก็ and O Oat ก็เป็น Wando ก็เป็นเมืองของ Wando แต่มันไม่ใช่เมืองธรรมดาแต่เมืองแห่งความรักเพราะว่าเพิ่งแต่งงานกัน
<laughs>
ก็ก็ก็ถือว่าเป็น collaboration ของ WandOland กับทาง OhJuice ครับนี่คือที่มา
ๆฝากเมนูนี้ค่ะเมนูนี้นะ
อะไรนะครับ
ฝากเมนูนี้
อ๋อฝากเมนูนี้ครับก็เรียนเชิญนะครับมาลองเหมือนที่เมื่อกี้พี่วูดดี้ได้บอกนะครับว่าส่วนผสม raw material ต่างๆ ที่เราใช้ แล้วก็รสชาติเนี่ยเป็นยังไงพี่วูดดี้ได้ test แล้ว อันนี้ก็เป็นต้องขอบคุณพี่วูดดี้อีกครั้งที่กับพี่โอ๊ตนะครับที่ช่วยรังสรรค์ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เกียรติทาง OhJuice ได้เป็นคนทำเมนูนี้ขึ้นมา ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาลองชิมครับผม ทุกสาขาครับ OhJuice ทุกสาขาครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะคร
ขอบัคุณครับขอบคุณมากเลยครับพี่
บ
นิดนึงค่ะ
เชิญข้างหน้าเลยครับ
เชิญครับ
นี่ค่ะชอบนี่
ขอบคุณนะคะ อะไรนะฮะมืออ๋อ
ขอฟังนี้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ
ครับผม
ครับ